ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมราคสูตรสูตรที่ว่าในเรื่อง ผู้ที่ถูกมาร ผูกเอาไว้ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใด ยังละราคะ โทสะ โมหะไม่ได้ บุคคลนี้เราเรียกว่า ถูกมาร ผูกไว้ สวมบ่วงมารไว้ และถูกมารผู้มีบาป ทำได้ ตามความปรารถนา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดละ ราคะ โทสะ โมหะได้แล้ว บุคคลนี้เราเรียกว่า ไม่ถูกมาร ผูกไว้ ไม่สวมบ่วงมารไว้ ไม่ถูกมารผู้มีบาป ทำได้ ตามความปรารถนา ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรกุตกานิกายอิติวุตกะ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่หกสิบแปดหน้าที่สี่ร้อย ยี่สิบสี่ คำว่ามาร ในที่นี้ก็คือ กิเลสมาร หรือที่ บางทีก็เรียกว่ากิเลสมาร ที่ว่ามารผู้มีบาป มารก็คือจะ ปิดกั้น ทำลาย ไม่ให้คนได้ ทำดีถ้าภาษาชาวบ้านจะเป็นอย่างนี้ ไม่ให้คนทำบุญไม่ให้คนทำกุศล แล้วก็มารที่เป็นตัวใหญ่ๆก็คือ ราคะ คือความกำหนัดใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส โทสะ ความโกรธความพยาบาท โมหะก็คือความหลง หลงทำ ในสิ่งที่ เป็นบาป ไม่ใช่บุญ หลงทำความชั่วนั่นเอง นี่เป็นเรื่องของมาร นำมาเผยแผ่ให้โยมได้รู้ได้ฟังเจริญ